มาแล้วครับสำหรับ part ที่ สอง ของ Visions of V มังงะภาคแยกของ Devil May Cry ไฟว์ ที่เล่าเรื่องของ V และอดีตของ Vergil หากใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่ หนึ่ง ก็สามารถคลิกลิงก์ใน description ไปได้เลยนะครับผม ก่อนรับชมผมก็ขอให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้ว วีที่กำลังอ่านบทกวีสังเกตเห็นเนโรกำลังต่อสู้กับปีศาจโกไลแอตอยู่ไกลๆ เนโรสามารถปราบปีศาจลงได้โดยใช้ Devil Breaker วีเข้ามาปิดฉากปีศาจและอธิบายว่าพวกเขาจะต้องทำการถอนรากถอนโคนไคลฟอร์ดเมื่อกลับไปรวมตัวกับพวกนิโคทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะแยกกันสำรวจครับ วีเข้าไปสำรวจในเมืองจนได้พบกับนิดฮอกและจัดการมันลงได้ แต่ไม่ทันไรครับเขาก็พบกับมัลฟัสที่กำลังสั่งให้คาวาเลียแองเจโลไปตามหาดาบสปาดาครับและทำลายมันลงก่อนที่สายเลือดแห่งสปาดาจะตามหามันเจอ เมื่อมัลฟัสจากไปวีจึงเข้าเผชิญหน้ากับคาวาเลียแองเจโลและสัมผัสได้ว่าทริสอยู่ข้างในตัวปีศาจตนนี้ครับ พวกวีสามารถเอาชนะม้าเอลเดอร์เกรยอนที่คาวาเลียขี่ได้สำเร็จครับ แต่คาวาเลียก็หนีไปได้ในขณะที่กำลังตามไปวีกลับเห็นคาวาเลียเป็นเนโรแองเจโลเขานั้นเข่าทรุดเลยครับเพื่อนๆทรุดลงไปด้วยความตกใจแต่ก็ตั้งสติกลับมาได้นะวีบอกว่าเขาต้องการตามคาวาเลียไปเพื่อตามหาดาบสปาด้าแต่กริฟฟอนบอกว่าวีเนี่ยไม่ไหวหรอกอย่าเสียเวลาไปหาเลยวีจึงบอกว่าเขาไม่ได้จะเป็นคนใช้เว้ยแต่ให้เนโรใช้ต่างหาก ทางฟากฝั่งของเนโรนะครับที่จัดการกับอาร์เทมิสและช่วยเลดี้ได้สำเร็จเขาเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนได้พบกับวีที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินทั้งคู่แชร์สิ่งที่ได้พบเจอกันมาเนโรบอกว่าเขาอยากจะไปช่วยดันเต้แต่ถูกขัดขวางโดยพวกโปรโตแองเจโลและสกูโดแองเจโลหลายตัววีเจ็บปวดมากนะครับเพื่อนๆจากการที่เห็นภาพทับซ้อนเป็นเนโรแองเจโลอีกครั้งแต่เขาก็ตั้งสติและร่วมมือกับเนโรจนกำจัดไอ้เจ้าพวกสกูโดแองเจโลทั้งหมดลงได้ตอนนี้เหลือแค่โปรโตแองเจโลเพียงตัวเดียวแล้วครับแต่ทั้งคู่ก็สามารถเอาชนะลงได้อย่างไม่ยากเย็นนักวีที่เห็นโปรโตแองเจโลเป็นเนโรแองเจโลเขาก็ท่องบทกวี The Schoolboy พร้อมปิดฉากสังหารปีศาจลงเป็นการประกาศว่าเขาจะไม่ถูกผูกมัดโดยฝันร้ายอีกต่อไปแล้ว วีและเนโรเดินทางมาถึงใกล้ๆกับบ้านเก่าของครอบครัวสปาดาครับวีนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กของเขาว่าเขานั้นเคยมาเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นแห่งนี้เขาบอกกับเนโรว่าจะขอแยกตัวออกไปตามหาดาบสปาดาแม้ว่าเนโรจะเตือนว่าวีน่ะคงไม่ไหวแล้วแหละแต่วีก็เดินทางมาเรื่อยๆครับจนได้เจอกับดาบสปาดาที่ปักอยู่บนตึกโดยมีพวกนอร์บอดี้นั้นกำลังบูชาดาบเล่มนั้นอยู่เขาเอาชนะพวกปีศาจและพยายามยกดาบขึ้นแต่ก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าไม่ไหวเลย ทันใดนั้น Shadow ก็สังเกตว่าดันเต้นั้นนอนสลบอยู่บริเวณนั้นพอดีเลย พวกวีนั้นลงความเห็นว่าดาบสปาด้าเนี้ยปกปิดตัวตนของดันเต้ทำให้ตอนแรกพวกเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงดันเต้เลย กริฟฟอนพูดถึงเรื่องที่ดาบนั้นคอยปกป้องดันเต้ครับทำให้วีรู้สึกโกรธขึ้นมาโดยทันที เพราะคิดว่าดันเต้น่ะถูกปกป้องมาโดยตลอดเลย วีลากดาบสปาด้ามุ่งไปที่ดันเต้แล้วพยายามที่จะเอาดาบนั้นแทงเขาครับ เพราะว่าวีโทษว่าดันเต้เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เขาตั้งใจที่จะแทงดันเต้จริงๆนะ แต่ก็พลาดครับ จึงทำให้ดันเต้นั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันครับ วีอธิบายสถานการณ์ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาให้ดันเต้ฟัง และบอกกับเขาว่าเนโร่กำลังที่จะไปจัดการกับอูริเซน ดันเต้ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับที่วีน่ะดึงไอ้เจ้าหนูเนโร่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่วีก็โทษว่าเป็นเพราะดันเต้นั่นแหละ ที่ดันเต้ไม่สามารถจัดการอูริเซนได้ทั้งหาก แต่แล้วจู่ๆวีก็ทรุดตัวลงไปครับ ดันเต้จึงบอกกับวีว่าให้เขานั้นกลับไปพักผ่อนเถอะ แล้วก็เดินจากไปครับ วีตระหนักได้ว่าเวลาของเขานั้นกำลังจะหมดลงไปเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่อยากตายนะ วีจึงพยายามตั้งสติ และยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง เขาสัมผัสได้ว่าดันเต้กำลังต่อสู้กับคาวาเลียแองเจโล และนั่นก็ทำให้เขาผิดหวังอีกครั้งครับ เพราะว่าเขาอยากจะเอาชนะคาวาเลียและช่วยทริสด้วยตนเอง เพื่อชดเชยที่เขานั้นช่วยอีวาผู้ที่เป็นแม่ในอดีตไม่ได้ ดันเต้ที่เอาชนะคาวาเลียได้แล้วจึงทิ้งวีเอาไว้อยู่เบื้องหลัง กริฟฟอนบอกว่าวีก็คือวี ไม่ว่าเขาจะเป็นเวอร์จิลหรือไม่ก็ตาม และทริชก็ไม่ใช่อีวาอีกด้วย กริฟฟอนจึงปลอบใจวีอีกต่อว่า ตัวมัน ชาโดว์ รวมทั้งไนท์แมร์นั้นชอบวีที่เป็นวีเว้ย ไม่ใช่เวอร์จิล แล้วบอกว่าพวกเขาต่างก็น่าสมเพชเหมือนกันหมดนั่นแหละ ซึ่งวีก็เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจริงแหละเนาะ ทริสที่ตื่นมาพบกับวี เธอถามถึงตัวตนที่แท้จริงของวีและอูริเซน วีนึกถึงตอนที่เขาถูกแยกตัวตนออกมา แล้วบอกว่าที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะว่าเป็นเพราะพลังปีศาจที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่ตอนนี้มันก็ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วครับ เขาตระหนักได้ว่าการแสวงหาพลังของเขานั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเป็นอย่างมาก และได้รู้ว่าสิ่งที่เขานั้นละทิ้งไปสำคัญเอามากๆแค่ไหน วีกำลังหลอกตัวเองให้เปิดใจกับทริช เขาถามทริชว่าเขาคิดผิดหรือเปล่าที่ไปขอให้ดันเต้ช่วยแก้ปัญหาให้ ทริชจึงบอกว่าเธอน่ะไม่ใช่แม่ของเขาเว้ย แล้วบอกให้เขานั้นคิดเอาเองนะ และทิ้งวีให้หัวเราะแห้งๆอยู่เพียงลำพังครับ เมื่อต้นไครฟอร์ดนั้นโตเต็มที่พื้นที่โดยรอบเริ่มพังทลายลง จนวีกับทริชต้องวิ่งหนี กริฟฟอนตั้งข้อสังเกตว่าถ้ายูริเซนได้กินผลของต้นไครฟอร์ด พวกเขาจะไม่มีทางเอาชนะยูริเซนได้อีกต่อไป วีไม่ค่อยแน่ใจกับข้อสังเกตของกริฟฟอนครับ เพราะความอ่อนแอที่เวอร์จิลละทิ้งไปนั้น ยังเป็นสิ่งจำเป็นในการแสวงหาพลัง ถึงอูริเซนจะกินผลไม้ไปก็คงไม่ได้มีอะไรสาระสำคัญขนาดนั้น วีจึงรู้สึกว่าเวอร์จิลในร่างของยูริเซนนั้นในตอนนี้ไม่สามารถเอาชนะดันเต้ได้ ในขณะที่กำลังหนีนั่นเองเส้นทางก็ถล่มจนวีตกหล่นลงไปครับและในขณะที่กำลังร่วงหล่นลงไปนั่นเองทำให้วีนึกถึงอีวาเขาอยากจะให้แม่ของเขานั้นช่วยเหลือเขาเสียเหลือเกินแต่ความคิดนั้นก็ถูกขัดขวางโดยทริชที่ยื่นมือเข้ามาช่วยไว้ครับกริฟฟอนจึงเตือนสติว่าทริชนั้นไม่ใช่อีวาอีกครั้งและวีเองก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเวอร์จิลเท่านั้นความรู้สึกนี้ทำให้วีตระหนักได้ว่าเขาเองก็อยากได้รับความรักและการปกป้องเช่นกันทำให้เขานึกย้อนกลับไปว่าถ้าวันนั้นอีวาเข้ามาช่วยเขามันจะเป็นยังไงกันนะ ทางด้านดันเต้ที่มาถึงซากคฤหาสน์สปาดาครับเขาครุ่นคิดถึงเหตุผลที่พ่อนั้นได้มอบดาบเลบิเลียนให้กับเขาหลังจากหาข้อสรุปได้ว่าถ้าดาบยามาโตะนั้นสามารถแยกมนุษย์และปีศาจออกจากกันดาบเลบิเลียนของเขาก็น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันดันเต้คิดได้เช่นนั้นจึงแทงด้ามดาบที่หักเข้าสู่ตนเองเขาดูดซับพลังของสปาดาและกลายร่างเป็นซินเดวิลทริเกอร์จากนั้นเขาก็รีบบินไปหายูริเซนทันทีเลยครับเพื่อนๆ ทางด้านของวีที่หนีมาจนถึงรถตู้ Devil May Cry ที่ผมบอกเลยครับว่ารถตู้เนี้ยโคตรถึกโคตรทนเสียจริงๆครับในขณะที่แดนเต้ก็มาถึงหลังจากที่สู้กับยูริเซนเสร็จตอนนี้ร่างกายของวีเริ่มไม่ไหวเต็มที่แล้วครับแดนเต้ถามวีว่ายูริเซนหายไปไหนวีจึงบอกว่าเขาอยู่บนยอดของต้นไคลฟอร์ดคริสจึงอธิบายว่าจริงๆแล้วยอดของไคลฟอร์ดอยู่ด้านล่างโว้ยส่วนบนยอดนั้นน่ะเอาไว้บ่มเพาะผลไม้อันทรงพลังที่เกิดจากการดูดเลือดมนุษย์เมื่อแดนเต้ได้ยินเช่นนั้นครับเขาจึงจะไปจัดการคนเดียวแต่เนโร่บอกว่าจะไปด้วยเว้ยแต่แดนเต้นั้นไม่ยอมให้เนโร่ไปครับแต่วีก็แทรกขึ้นมาว่าเขาก็จะไปด้วยเช่นกันพวกเขาจึงแยกทางกันกริฟฟอนพยายามพาวีบินลงไปที่ต้นไคลฟอร์ดแต่ก็ไม่ไหวครับเพื่อนๆจนร่วงลงมาทั้งคู่แต่กลายเป็นว่าวีกลับโดนกับดักของมัลฟัสที่วางเอาไว้ทำให้เขาสูญเสียค่ารับใช้ทั้งหมดไปวีนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งในมิติหนึ่งและพบว่าร่างกายของเขากลับมาแข็งแรงอีกครั้งเขาเข้าไปยังประตูมิติทั้งสามเพื่อนำค่ารับใช้ของเขากลับคืนมาครับวีต้องเข้าต่อสู้กับร่างเงาของอาร์เทมิสและได้กริฟฟอนกลับมาในขณะที่เขาจะไปนำชาโดว์กลับมานั่นเองเขาต้องเผชิญหน้ากับร่างเงาคาวเรียแต่ครั้งนี้เขาไม่หวาดกลัวต่อไปแล้วครับพวกเขาสามารถเอาชนะคาวเรียได้โดยใช้วิธีการเดียวกับที่เคยใช้กับแฟนทอมครับพร้อมทั้งกล่าวบทกวี The Voice of Devil ของวิลเลียมเบลคครับในการปิดฉาก ทางด้านเนโร่นั้นเขาก็รู้สึกเป็นห่วงวีครับเพราะร่างกายของวีนะมันเริ่มไม่ไหวแล้วส่วนวีที่ตอนนี้ได้ต่อสู้กับร่างเงาของโกไลแอธและได้รับไนท์แมร์กลับคืนมาวีกลับมายังมิติเดิมครับเขาได้พบกับมัลฟัสแต่ก็รีบซ่อนตัวเอาไว้กริฟฟอนบอกว่าตอนนี้เขาสู้กับมัลฟัสไม่ได้เพราะพลังปีศาจของวีน่ะใกล้หมดแล้วแต่ก้อนหินกลับหล่นลงไปทำให้มัลฟัสนั้นรู้ตัวครับซึ่งตอนนี้วีก็หนีไม่ได้ต่อไปเขานึกถึงเวอร์จิลในวัยเด็กที่ถูกทรมานอย่างทารุณกำลังร้องขอความช่วยเหลือและเวอร์จิลอีกคนหนึ่งที่ถือดาบยามาโตะอยู่ในมือบอกเวอร์จิลอีกคนหนึ่งว่าไม่มีใครช่วยเขาได้ก่อนที่จะเดินจากไปแต่ภาพนั้นก็ได้หายไปครับและปรากฏเบื้องหลังของเนโร เขายิงมาลฟัสเพื่อดึงความสนใจออกจากวี มาลฟัสสัมผัสได้ว่าเนโร่น่ะก็เป็นผู้สืบสายเลือดของสปาร์ดาแล้วบอกว่าเนโร่ไม่ได้มีพลังปีศาจที่แท้จริง มาลฟัสได้เข้าต่อสู้กับเนโร่จนพ่ายแพ้ วีออกมาจากที่ซ่อนเพื่อที่จะไปต่อ แต่เนโร่บอกว่าให้วีกลับไปพักซะ วีนั้นไม่ฟังเนโร่ครับก่อนที่เขานั้นจะล้มลงไป เนโร่นั้นขอร้องให้เขากลับไปเถอะ แต่วีก็ขอร้องให้เนโร่ช่วยพาเขาไปด้วย แม้ว่าจะไปถึงช้ากว่าดันเต้ก็ตาม กริฟฟอนหัวเราะให้กับความอ่อนแอของพวกเขาที่ต้องไปพึ่งเนโร่ วีจึงย้ำกับกริฟฟอนว่าเขาใช้เนโร่เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์เท่านั้น แต่กริฟฟอนบอกว่าพวกเขาไม่ได้ใช้งานเนโร่ แต่เนโร่ต่างหากล่ะที่เต็มใจเข้ามาช่วยเหลือเอง กริฟฟอนจึงถามวีว่ารู้สึกยังไงบ้างล่ะ ทำให้วีนึกถึง Vergil ในวัยเด็กอีกครั้งครับ เขาต้องการเพียงแค่ความรักและการถูกปกป้องก็เท่านั้นเอง วีคิดว่าตัวเขานั้นแตกต่างจากเนโร่โดยสิ้นเชิง ในขณะที่เนโร่นั้นมีคนที่เขาอยากจะปกป้อง แต่วีกลับไม่มี วีบอกกับเนโร่ว่านี่เป็นคำขอสุดท้ายของเขาแล้ว แล้วเขาจะบอกความจริงทุกอย่างให้ฟัง วีบอกเนโร่ว่าจริงๆแล้วอูลิเซนนั้นคือพี่ชายของดันเต้ที่ชื่อว่า Vergil ชายผู้ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อแสวงหาพลัง ในขณะเดียวกันดันเต้กำลังเผชิญหน้ากับยูริเซน เขาล้อเลียนเรื่องผลไม้ปีศาจ เมื่อมองไปยังรอบๆ ก็เป็นพื้นที่ที่ซึ่งคล้ายกับบริเวณบ้านของพวกเขาในอดีต ดันเต้บอกว่าคืนนั้นอีวาไม่ได้ทิ้ง Vergil ไป แต่เธอเสียชีวิตหลังจากที่ซ่อนตัวของดันเต้เอาไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วออกไปตามหา Vergil ต่างหากล่ะ อูริเซนบอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มกินผลไม้ครับ รากไม้หลุดออกจากตัวของอูริเซน เขาบอกว่าตอนนี้เขามีทุกอย่างแล้ว แต่ดันเต้บอกว่าเขาน่ะคิดผิด เพราะตอนนี้อูริเซนไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป พร้อมกับแปลงร่างเป็นซินเดวิลทริกเกอร์แล้วเข้าต่อสู้โดยทันที ทางด้านวี เนโร่ก็ตั้งคำถามครับว่าทำไมแดนเต้กับ Vergil ต้องต่อสู้กันทั้งๆที่ทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน วีจึงบอกว่ามันเป็นชะตากรรมของพวกเขา เมื่อวีและเนโร่ไปถึงแดนเต้ก็สามารถเอาชนะอูริเซนได้แล้ว เนโร่ถามแดนเต้เพื่อยืนยันเรื่องที่วีเล่า ในขณะที่วีเดินไปหาร่างของยูริเซน แดนเต้ห้ามเขาเอาไว้ แต่วีก็บอกว่าเขาน่ะอยากจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง วีเยาะเย้ยอูริเซนว่าเขาเข้าใจความกระหายพลังของอูริเซน เพราะว่าเขาเป็นคนคนเดียวกัน เมื่อแดนเต้ได้ยินเช่นนั้นจึงรีบเข้าไปห้ามครับ แต่ก็ไม่ทันการ หลังจากที่มองดูแดนเต้กับเนโร่เป็นครั้งสุดท้าย วีจึงท่องบทกวี Love and Harmony Combine ของวิลเลียมเบลกแล้วเสียบไม้เท้าเข้าไปที่อกของยูริเซนทันที วีและยูริเซนตกลงไปสู่ความมืดมิด ยูริเซนถามว่าวีกำลังทำอะไรอยู่ เพราะวีเป็นเพียงความอ่อนแอที่เขาไม่ต้องการ ยูริเซนแทงทะลุตัวของวี แต่ปีศาจแห่งฝันร้ายก็ได้ช่วยวีเอาไว้ทำให้ร่างของยูริเซนนั้นสลายและกลายเป็นมนุษย์ที่ไร้รูปร่าง เขาตัดพ้อว่าทำไมเขาถึงสูญเสียพลังทั้งหมดไป และบอกตนเองว่าอ่อนแอก่อนที่ร่างนั้นจะสลายไป วีก็ได้เข้ามาสวมกอดและปลอบโยนเขาครับ พร้อมกับบอกว่าถ้าพวกเขาอยู่ด้วยกัน ก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้ จากนั้นยูริเซนก็กลายเป็นของเหลวสีดำและดูดกลืนวีเข้าไป แต่กริฟอนก็มาช่วยให้วีออกมาสู่โลกที่มีแต่แสงสว่างได้ครับ กริฟอนบอกว่าพวกเขาคงมาไกลได้แต่เพียงเท่านี้ และตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ที่ดีมาก วีมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ตอนนี้ความมืดมิดได้หายไปแล้วครับ เขาถอดถุงมือออกและพึมพำว่า ช่างเป็นเช้าที่ดีจริงๆ และในขณะนั้นเองครับ เวอร์จิลวัยเด็กที่ตัวชุ่มไปด้วยเลือดก็ปรากฏตัวมาพร้อมกับดาบยามาโตะ วีเดินเข้าไปหาเวอร์จิลแต่ก็ถูกขัดขวางด้วยดาบยามาโตะครับ วีพยายามปลอบโยนเวอร์จิลพร้อมบอกว่าเขาอยากคืนสิ่งที่เวอร์จิลนั้นหลงลืมไปครับ เขายื่นบทกวีของวิลเลียมเบลคให้กับเวอร์จิล แล้วบอกว่าแค่พลังน่ะมันยังไม่เพียงพอหรอกต่อการเอาชีวิตรอด แต่เวอร์จิลก็ตวัดดาบฟันวีพร้อมกับหนังสือ ซึ่งวีก็ไม่แปลกใจเลยครับ เพราะว่าเวอร์จิลพยายามจะหนีอดีตของตัวเองมาโดยตลอด ซึ่งก็เพราะว่ามันเจ็บปวดเกินกว่าจะทนรับไหว และหนังสือบทกวีนั้นก็เปรียบเสมือนหัวใจและทุกสิ่งที่เขาได้สูญเสียไป เบื้องหน้าของเด็กชายเวอร์จิลมีเพียงความมืดมิด ตัวของเขามีเพียงเศษผ้าคลุมและดาบยามาโตะ เขาพยายามวิ่งหนีจากกลุ่มก้อนที่พยายามเข้ามาคว้าตัวเขาไว้ เขาพยายามสลัดมันทิ้งเพื่อหนีจากฝันร้ายนี้ให้ได้ วีปิดตาของเวอร์จิลและโอบกอดเขาเอาไว้ครับ วีบอกว่าการหนีจากอดีตเป็นเรื่องที่โง่เขลา วิธีแก้ปัญหาคือการเผชิญหน้ากับมัน และเมื่อวีพูดจบฝันร้ายก็หายไปครับ โลกกลับมาเป็นสีขาวอีกครั้ง วีบอกว่าเขาไม่กลัวฝันร้ายอีกต่อไปแล้ว เพราะหัวใจมนุษย์ของเขาจะปกป้องเขาเอาไว้นั่นเอง เพราะงั้นเวอร์จิลก็ไม่ต้องละทิ้งด้านมนุษย์ของตัวเขาอีกต่อไป ทำให้เสื้อคลุมโทรมๆกลายเป็นชุดที่เขาเคยใส่ในวัยเด็ก เวอร์จิลทบทวนถึงสิ่งที่วีพูดครับ ทำให้เขาจำได้ว่าเขาปฏิเสธความช่วยเหลือของดันเต้ที่หอคอยเทอร์เมนิกรู เวอร์จิลบอกว่าเขากับดันเต้ควรแยกกันอยู่จะดีกว่า และดันเต้ก็น่าจะเห็นด้วย วีจึงหยิบหนังสือบทกวีส่งให้เวอร์จิล เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยครับ และบอกว่าเวอร์จิลนั้นคิดไปเอง ดันเต้น่าจะชอบที่พี่ชายฝาแฝดของเขาอยู่ด้วยกันข้างๆมากกว่า เวอร์จิลถามว่าทำไม วีจึงบอกว่าเพราะดันเต้ไม่มีใครให้สู้ด้วยอีกแล้ว ในโลกของความเป็นจริงครับ ดันเต้กำลังวิ่งเข้าไปห้ามวี วีบอกเวอร์จิลว่าดันเต้กำลังเข้ามาหา เวอร์จิลสงสัยว่าดันเต้จะยังอยากสู้กับเขาอยู่อีกไหม วีจึงบอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว และมันก็จะเป็นแบบนั้นเสมอ วีถามเวอร์จิลกลับว่าชอบสู้กับดันเต้ไหม ในที่สุดเวอร์จิลก็ยอมรับครับว่าการสู้กับดันเต้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย วียิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน พร้อมกับบอกให้เวอร์จิลกลับไปซัดดันเต้ให้น่วม พร้อมกับยื่นหนังสือบทกวีให้ เวอร์จิลรับเอาไว้ครับ ทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่วีท่องบทกวี Infant's Joy ของวิลเลียมเบลคเป็นการส่งท้าย ในโลกของความเป็นจริงครับเพื่อนๆ เวอร์จิลได้กลับมาแล้ว ภาพลวงตาของต้นไครฟอร์ดแตกออก ดันเต้ยิ้มอย่างมีเลสไน เขาดีใจเหลือเกินครับที่พี่ชายของเขากลับมาอีกครั้ง อีกด้านหนึ่ง วีแหงนมองกริฟฟอนที่อยู่บนท้องฟ้าก่อนจะยิ้มแล้วนำนิ้วไปแตะที่ปากบอกเป็นนัยว่าให้เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ เป็นการปิดฉากมังงะ Visions of V โดยสมบูรณ์ครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เป็นของแถมนะครับเพื่อนๆ กับชะตากรรมของปีศาจแห่งฝันร้ายทั้งสามตน หลังจากที่ Vergil กลับมาร่างเดิม ดันเต้จะไปสู้กับพวกมันใน mission ที่ สิบแปด ซึ่งกริฟฟอนบอกว่าพวกมันมาต่อสู้กับดันเต้ด้วยเจตจำนงของตนเอง เพราะพวกมันไม่สามารถกลับไปรวมกับ Vergil ได้อีกแล้ว เมื่อสู้เสร็จกริฟฟอนจะขอให้ดันเต้โชคดี และนี่คือจุดจบของฝันร้ายของ Vergil ครับ ส่วนที่ต่างในเกม ในมังงะตอนที่หนึ่ง ที่ Vergil แยกตนเองออกมา มีการปรับให้ Vergil แยกปีศาจแห่งฝันร้ายออกมาก่อนครับ และวีถูกสร้างขึ้นมาที่หลังนะ โดยที่ไม่มีรอยสักตามตัว และมีผมที่เป็นสีขาว เพื่อสอดคล้องกับมังงะที่วีต้องออกมาตามหาเหล่าข้ารับใช้ แล้วค่อยๆรับพลังและรอยสักมานั่นเอง ในตอนที่สู้กับนิดฮอก ปีศาจกิลกาเมสไม่ได้เข้าโจมตีวีครับ จึงอนุมานได้ว่าวีไม่เคยเข้าไปสำรวจใต้ดินของเมืองเรดเกฟ และดูเหมือนว่าพอสู้กับนิดฮอกเสร็จ วีก็ไปเจอกับมาลฟัสและคาวาเลียต่อทันที ในมังงะดันเต้จะไม่ได้เจอกับนิโคนะครับ เขาไม่ได้หมวกจากเธอ เลยไม่ได้เต้นท่าไมเคิลแจ็คสันนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Visions of V ที่บอกเลยครับว่าสนุกไม่แพ้เนื้อเรื่องในเกมเลย การที่ได้รับรู้ในแง่มุมต่างๆของ V และอดีตของ Vergil ก็ทำให้เนื้อเรื่องถูกเติมเต็ม และเฉลยจุดที่เกมไม่ได้เล่าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับเพื่อนๆ และถ้าหากเพื่อนๆนั้นชอบผลงานของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา Lucky Republic ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีจงสถิตอยู่กับทุกท่าน May the Lucky be with you สวัสดีครับ